สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า ร้านกระเป๋านะครับ แล้วก็ร้านกางเกงในนะครับ วันนี้ตามที่สัญญานะครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ เป็นการจับฉลาก voucher นะครับห้าร้อยบาท แล้วก็สามร้อยบาทนะครับ อย่างละหนึ่งรางวัลนะครับ รวมเป็นสองรางวัลนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะจับฉลากกันแล้วนะครับ วันที่เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ อ่ะ นี่นะครับรายชื่อทุกคนจะอยู่ในนี้นะครับ ทั้งลูกค้าใน Facebook นะครับ และลูกค้าใน ไลน์ แล้วก็ลูกค้าหน้าร้านนะครับ จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ นะครับ เจ้าของร้านอีกหนึ่งคนที่จะมาช่วยจับนะครับอ่ะเดี๋ยวจับฉลากเลยนะครับ มารอลุ้นกัน
รอลุ้นเลยใช่ไหมล่ะครับ มาแล้วครับ รางวัลนี้
อ่า
สามร้อยหรือเท่าไหร่
เดี๋ยวรางวัลนี้นะครับ จะเป็นรางวัลเล็กก่อนนะครับ จะเป็น voucher นะครับ มูลค่าสามร้อยบาทนะครับหนึ่งรางวัล อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นของใคร โอ้โหลูกค้าคนนี้อยู่ไกลนะครับ น่าจะเป็นลูกค้าในไลน์นะครับ อ่า คุณเจตนะครับ เลิศจรูญวิทย์นะครับ อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น voucher สามร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวลูกค้าสามารถไลน์ บอกได้เลยครับว่าต้องการอะไรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคนจับรางวัลใหญ่เองเนาะ
ของทิ้งไปดีแล้วใส่ไป
อ่ะได้มาแล้วนะครับ อ่าสำหรับลูกค้ารางวัล voucher สำหรับห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งรางวัล อ่ะลูกค้าคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ อยู่จังหวัดสงขลานี่เองน่าจะเป็นลูกค้าหน้าร้านนะครับ คุณฤทัยนะครับ อารามเรืองนะครับ อ่ะอยู่หาดใหญ่นี่เองนะครับ เดี๋ยวติดต่อกลับมาหลังไมค์นะครับ ในไลน์ก็ได้ครับ ในไลน์อ่า เอช เอ็น เค จี นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สี่ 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 สาม หก นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็คืนกำไรให้กับลูกค้าแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ร้านนะครับ วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าแต่มีอะไรสนุกสนุกอย่างนี้มาให้ร่วมสนุกกันอีกนะครับ บ๊ายบาย